ว้าวว่า เธอหายไปไหนอะช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นเลยอะ
ก็ไม่ค่อยมีบทน่ะ
โอ้น่าสงสาร เออว่าแต่เธอรู้ไหมว่าฉันไปโรงเรียนแล้วเจอเรื่องแปลกๆมาด้วยล่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น เรื่องอะไรเหรอ
ก็มีคนแปลกๆเข้ามาในโรงเรียนน่ะบอกว่าจะมาตามหาคนอะไรสักอย่างนี่แหละ
แล้วโกรกทำยังไง
ฉันก็ไม่ค่อยสนใจอะนะพอดีฉันกำลังติดเกมเลยฟังหูซ้ายทะลุหูขวา
แหมก็เป็นแบบนี้ทุกทีสิ เธอเรียนอะไรก็น่าจะเอาความรู้มาแบ่งปันกันบ้างนะ ฉันไม่ได้เรียนหนังสือแบบเธอ ฉันอยากมีความรู้บ้าง
จริงสิ ฉันน่าจะพาเธอไปโรงเรียนด้วยนะ
น่าจะคิดได้ตั้งนานแล้วไหม
โอเคโอเคเดี๋ยวอาทิตย์หน้าพาไป เราจะไปแบบเงียบๆนะอย่าให้ใครเห็น
ทำไมล่ะ
ก็เดี๋ยวคนที่โรงเรียนจะตกใจอะสิ
ไม่ใช่ว่าโกรกอายเหรอที่มีเด็กผู้หญิงรุ่นราวคราวเดียวกันไปโรงเรียนด้วย
ก็นิดนึงอ่ะเดี๋ยวโดนแซวว่าเป็นแฟนกันนะสิคิดแล้วขนลุก
แหมไอ้โกรก ไม่ต้องกลัวหรอก ไม่มีใครคิดว่าคนสวยๆแบบฉันจะได้เป็นแฟนกับคนอย่างเธอหรอกอย่า
หนออย่าว่าว่าเดี๋ยวมันโบก
<laughs> เออไอ้โกรก เราไปเรียนมารู้สุภาษิตไทยบ้างไหม
มาตับนี้สินะก็แน่นอนอยู่แล้วสิฉันนี่นักเรียนดีเด่นระดับมิชลินสตาร์ห้าล้านดวงเลยนะ
ใครมอบให้เธอ
น้าจั๊กกะแจ๊ะ
เออเออเออ
เธอมีอะไรจะถามฉันไหมเกี่ยวกับสุภาษิตไทย
มีสิ เธอรู้จักคำนี้ไหม
คำไหนอ่ะ
ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงา
โอ้ยสบายสบายต้องรู้จักอยู่แล้วสิ
แล้วคำสุภาษิตนี้จะสอนเรื่องอะไร
คำนี้ก็สอนว่าเราต้องรู้จักประหยัดไม่ควรใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยกระจกมันแพง เราควรประหยัดเก็บเงินเอาไว้ใช้วิธีตักน้ำใส่กะโหลกแล้วชะโงกดูเงาของตัวเองดูแทนกระจกไง เป็นไงสมองฉันสุดยอดไหม
มันใช่ซะที่ไหนแล้วโว้ย
ยาย ทำไมต้องโกรธด้วยอะวะว่า
เธอไปอ่านหนังสือเล่มไหนมาเนี่ย
ปะปะปะผิดเหรอ
ก็เออสิ
มันแปลว่าอะไรอะ
มันมีความหมายว่าให้รู้จักฐานะของตนและเจียมตัว
อ้าวเหรอ
เออสิยะ ถูกวิบัติหมดกันสุภาษิตฉัน
ไม่ใช่สอนให้ประหยัดหรอกเหรอ
หน้าเธอดำหมดแล้ว ไปตักน้ำใส่กะโหลกแล้วชะโงกดูไป
เย้ยทำไมต้องประชดด้วยอ่ะ
สงสัยฉันต้องไปโรงเรียนกับเธอให้เร็วที่สุดจริงๆ ปล่อยให้เธอเอาความรู้มาสอนคงพากันลงเหวแน่ๆ
จริงๆเธอก็เก่งเหมือนกันนี่ว่าว่า
แน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่านะ ฉันไม่ต้องเก่งหรอก ใครๆก็ตอบได้
นี่เธอกำลังว่าฉันโง่เหรอ
เปล่า
เสียงสูงเชียวว่าว่าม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 า เธอลองถามมาใหม่สิทีนี้ฉันจะแสดงให้เธอเห็นว่าฉันน่ะของจริงเป็นยังไง
ได้
จัดไปเลย
กบในกะลาครอบ มีความหมายว่าอะไร
โอ้ยคำที่สบายมากหมายความว่าเราต้องรู้จักความพอดีพอเพียงไม่มักใหญ่ไฟสูงเหมือนกบที่อยู่ในกะลาพอดีตัวไม่มากไม่น้อยไป เป็นไงสุดยอดเลยใช่ไหมล่ะ
จริงๆ หกเหมาะกับสุภาษิตนี้มากเลยอะ
ว่าว่าฉันไม่รู้เลยนะว่าเธอมองฉันเป็นคนดีแบบนี้ได้ด้วยอ่ะ
จ้าจ้า
ไอ้โกรก
ยาย
ทำไมมึงยังไม่กลับบ้านอีกมืดค่ำแล้วนะ
ยายมาตามแล้วฉันกลับบ้านก่อนนะไว้มาทายสุภาษิตกันใหม่ฉันยังปล่อยความฉลาดไม่ถึงครึ่งเลยนะเนี่ย
จ้าจ้าไปเถอะ ฉันจะไปหาน้าจั๊กกะแจ๊ะแล้วเหมือนกัน
ยายยาย ยายว่าผมเหมือนกบในกะลาครอบไหม
หืม
ยายคิดแบบนั้นใช่ไหม เพราะผมเป็นคนประหยัดใช้ชีวิตแบบพอเพียงไม่มากไปไม่น้อยไปพอดีพอดีไม่ทำอะไรเกินตัวเหมือนกับกะลาที่ครอบอยู่พอดีตัวเป๊ะเลย
นี่ถ้าไปนับเรื่องที่มึงเข้าใจผิดอยู่นี่กูก็ว่าใช่แล้วนะ
ใช่อะไรเหรอยาย
ก็มึงเหมือนกบในกะลาครอบไง
เนาะยายเนาะ <laughs> กลับบ้านกันดีกว่านะยายนานๆที่ยายจะชมผมเอ้ยผมนี่กบในกะลาครอบเอาไว้ไปอวดเพื่อนที่โรงเรียนพรุ่งนี้ดีกว่า
โอ้ยไอ้โกรกหลานกู
ดุกดุยดุกดุยนกกระปูดโดดยาควันชุย
แมลงสาบอยากกินขนม
อมลูกอมสยนแก้มตุย
อมลูกอมซะจนแก้มตุยควายตัวเมียออกลูกมาเป็นตัวเมีย
ควายตัวเมียออกลูกมาเป็นตัวเมียอายุมาไม่นาน
ฮ่าออกลูกออกหลานมาเป็นตัวเมีย
<laughs> ทำไมไม่มีตัวผู้เลยยาย